สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับก็มีทั้งหมดห้าสูตรนะครับก็จะรวมอยู่ในคลิปเดียวเลยนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งห้าสูตรนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะรู้กันแล้วนะครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ เลขไหนจะมานะครับหลายๆท่านก็แหมคิดกันใหญ่เลยนะช่วงนี้นะครับไม่รู้จะเลือกถูกหรือเปล่าเพราะว่าสูตรคำนวณที่ลงให้ก็มี เยอะหลายสูตรนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับที่คำนวณไม่ยากนะครับบวกแค่ไม่กี่หลักก็ได้เลยนะครับเป็นสูตรหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็คัดเลือกมาห้าสูตรนะครับจะได้ไม่เยอะเกินไปเนาะเอามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ วิธีคำนวณนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะง่ายๆมันคงจะบวกไม่กี่หลักนะครับสูตรที่หนึ่งหลักหน่วยล่าง บวกเจ็ดคงที่ใช่ไหมครับบวกแค่หลักเดียวนะครับหลักหน่วยล่างก็คือเลขห้านี่นะครับผมห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง ได้สองกับสามเป็นตัวเด่นสองตัวเป็นสูตรวิ่งบนมาได้ทั้งสามหลักนะครับมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หน้านี้จะมีทั้งหมดสองสูตรนะครับสูตรที่สองผมเอาแอบไว้ตรงนี้นะครับ ใช้หลักหน่วยบนบวกสามคงที่ ก็บวกหลักเดียวเช่นกันนะครับสูตรที่สอง ใช้หลักหน่วยบนตรงนี้ นะครับ บวกสาม สอง บวกสามได้ห้านะครับตรงนี้ผมเลขห้ามาใส่ตรงนี้ท่านผู้ชมไม่งงเนาะ ก็จะได้เลขห้านะครับห้าก็จะเป็นหกเพราะว่ามันบวกหนึ่งนะครับ อ่าฝั่งนี้ท่านผู้ชมก็เข้าใจเลยนะว่าใช้หน่วยบน บวกสามก็คือหน่วยบนเลขสอง สองบวกสามได้ห้า ห้า หก นะครับอันนี้คืออธิบายให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวเผื่อบางท่านเข้ามาดูที่หลังนะครับ เอ ห้าหกเนี่ยมาจากไหนนะครับห้าหกคือสูตรที่สองตรงนี้นะครับ เอาคราวนี้มาดูงวดแรกนะมันออกแปดเจ็ดสามเห็นไหมครับ สูตรที่หนึ่ง เข้าเลขสาม สูตรที่สอง สูตรที่สอง แปดเจ็ดสามหลุดนะครับสูตรนี้งวดแรกยังไม่เข้านะครับ อ่างวดถัดมานะครับ หลักหน่วยบนก็เลขสาม สามบวกเจ็ดคงที่ได้สิบ ศูนย์ หนึ่งนะครับส่วนสูตรที่สองเอาหน่วยบนบวกสามหน่วยบนเลขสาม สามบวกสามได้หกนะครับตรงนี้หก หก เจ็ดอ่างวดที่สองนะครับมันจะเข้างวดที่สองนะสูตรที่สอง งวดนี้ออกศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขศูนย์เห็นไหมครับ สูตรที่สองเข้าเลขเจ็ดนะสูตรที่สองจะมาเข้างวดนี้นะครับหลุดไปหนึ่งงวด งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งใช้หน่วยบนเลขเจ็ด เอาหน่วยล่างนะครับโทษโทษทีหน่วยล่างเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก ได้หกกับเจ็ดสูตรที่สองก็เอาหน่วยบนบวกสามหน่วยบน คือเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสามก็ได้สิบนะครับเจ็ดบวกสามได้สิบก็ได้ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่ง อ่าผลรางวัลงวดถัดมาออกเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หกสูตรแรกเข้าเลขหก สูตรที่สองเข้าเลขศูนย์นะครับก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ อ่ามาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งก็เอาหลักหน่วยล่างเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปด เก้าสูตรที่สองหน่วยบนบวกสามหน่วยบนก็คือเลขหกนะครับหกบวกสามได้เก้า ตรงนี้จะเป็นเลขเก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับเลขเก้ามาจากหลักหน่วยบนตัวนี้นะครับมาบวกเลขสามตรงนี้นะครับหกบวกสามได้เก้า เก้ากับศูนย์ผลรางวัลที่ออกคือศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า สูตรแรกเข้าเลขเก้า สูตรที่สองเข้าเลขเก้ากับเลขศูนย์นี่นะครับ ก็ถือว่าเข้าทั้งสองสูตรนะครับงวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งก็หลักหน่วยหลักหน่วยล่างเลขห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สองกับสาม สูตรที่สองก็ใช้หน่วยบนนะครับเลขเก้ามาบวกสาม หน่วยบนบวกสาม เก้าบวกสามได้สิบสองนะครับ สอง สาม ได้ตัวเลขเดียวกันนะครับบวกคนละอย่างได้ตัวเลขเหมือนกันเลยสองกับสาม ผลรางวัลออกเก้า ศูนย์ สาม ได้เลขสามนะครับ ที่เข้าในหลักหน่วย ได้เลขสามเหมือนกันงวดถัดมานะครับ หลักหน่วยล่างเลขเก้านะครับเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หก เจ็ด สูตรที่สองก็หน่วยบนเลขสามมาบวกสามคงที่สามบวกสามได้หกนะครับ หก เจ็ด ได้ตัวเลขเหมือนกันอีกนะครับ คำนวณคนละอย่างแต่ได้เลขเดียวกันนะครับผลรางวัลงวดล่าสุดออกสองเจ็ดสอง เข้าที่เลขเจ็ด มาดูแนวทางงวดใหม่วันที่สิบหกคือวันพรุ่งนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนี่หลักหน่วยล่าง หน่วยล่างบวกเจ็ดคงที่นะครับหน่วยล่างเลขเก้า เก้าตรงนี้เห็นไหมหลักหน่วยล่างเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก ได้เลขหก ได้เลขเจ็ด ได้ตัวเดิมนะครับหกกับเจ็ดส่วนสูตรที่สองหน่วยบนบวกสาม หน่วยบนคือเลขสองนะครับหน่วยบนคือเลขสอง สองมาบวกสาม สองบวกสามได้ห้า ห้า หกนะครับ ได้ตัวเลขห้ากับหกนะครับสูตรที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะเก็บสถิติไว้ก่อนนะครับ วิ่งบนง่ายๆนะครับ ก็มี ห้าหก หกเจ็ดนะครับอ่าห้าหกกับหกเจ็ด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรวมตัวเลขไว้เอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันจะได้ง่าย ได้ห้าหกหกเจ็ดเอาข้ามมาดูสูตรที่สองนะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งผ่านไปนะครับมาดูสูตรที่สอง สูตรวิ่งบนง่ายๆในสูตรที่สอง ใช้สิบบนบวกหลักหน่วยล่างบวกเจ็ดคงที่นะครับสิบบนเลขห้าบวกหลักหน่วยล่างเลขห้าบวกเจ็ดคงที่นะครับห้าบวกห้าได้ได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด เจ็ดกับแปดนะครับได้เจ็ดกับแปดออกแปด แปดเจ็ดสาม เข้าทั้งเจ็ดเข้าทั้งแปดงวดถัดมาได้เจ็ดแปดออก เก้า เก้าศูนย์เจ็ด เข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาได้หกเจ็ดออกเก้า ศูนย์หกเข้าเลขหกนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้แปดเก้าออกศูนย์ หนึ่งเก้าเข้าเลขเก้า งวดถัดมาคำนวณได้สามกับสี่ ออก เก้า ศูนย์สาม เข้าเลขสาม งวดถัดมาคำนวณได้หกกับเจ็ดออกสอง สองเจ็ดสองเข้าเลขเจ็ด มาดูแนวทางงวดวันที่สิบหกในวันพรุ่งนี้ สูตร ใช้ หลักสิบบน บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็จะได้เลขเจ็ด บวกเลขเก้าและบวกเจ็ดคงที่นะครับเจ็ด เก้า สิบหก หก เจ็ด ยี่สิบสาม ได้ยี่สิบสาม ได้เลขสามได้เลขสี่ นะครับได้เลขสามกับได้เลขสี่เป็นตัวเด่นในสูตรที่สองนะครับในในสูตรที่สอง เอาตัวเลขจดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคำนวณไปหลายๆสูตรจะลืมนะครับ สาม สี่ นี่คือตัวเลขที่คาดว่าจะมาในงวดวันที่สิบหกมิถุนาคือวันพรุ่งนี้นะครับ มาดูว่าจะมีเลขอะไรนะถ้าทั้งรวมแล้วทั้งหมดนะครับ ข้ามมาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม ใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกแปดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับใช้หลักร้อยเลขแปด มาบวกหลักหน่วยล่างเลขสามบวกแปดคงที่นะครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้า เก้ากับศูนย์ ออกเก้า เก้าศูนย์เจ็ดนะครับเข้าเลขเก้า กับเลขศูนย์ถูกเป็นงวดแรกงวดถัดมาคำนวณได้หกเจ็ด ออกเก้า ศูนย์หก เข้าเลขหก ถูกเป็นงวดที่สองงวดถัดมาได้แปดกับเก้า ออกศูนย์ หนึ่งเก้าเข้าเลขเก้า นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สามกับสี่ ออกเก้า เก้าศูนย์สามเข้าเลขสาม แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้หกกับเจ็ด ออกสอง เจ็ดสอง เข้าเลขเจ็ด มาดูแนวทางงวดวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ สูตรใช้หลักหลักร้อย เลขสอง บวกหลักหน่วยล่างเลขเก้านะครับได้ ได้เลขสอง บวกเก้า สูตรบวกเลขแปด บวกเลขแปดคงที่นะครับ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้า ได้เก้า ได้ศูนย์นะครับ สูตรที่สามได้เก้ากับศูนย์ มาดูตัวไหนมันจะเข้านะครับเก้า กับศูนย์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่สูตรไปละนะครับเพราะว่าสูตรที่หนึ่งกับที่สองหน้าเดียวเนี่ยมันมีสองสูตรเอามาดูสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ สูตรมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเป็นสามตำแหน่งใช้ร้อยบน บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกห้าคงที่นะครับ หลักร้อยเลขสี่บวกหลักหน่วยบนเลขเจ็ดบวกหลักหน่วยล่างเลขศูนย์บวกห้าคงที่สี่บวกเจ็ดได้สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหกได้หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดออกหก หกห้าสอง เข้าเลขหก งวดถัดมาได้แปดกับเก้าออกแปด แปดเจ็ดสามเข้าเลขแปด งวดถัดมาคำนวณได้เก้าศูนย์ออกเก้า เก้าศูนย์เจ็ด เข้าเลขเก้าเข้าเลขศูนย์ งวดถัดมาได้ศูนย์กับหนึ่งออกเก้า ศูนย์หก เข้าเลขศูนย์ งวดถัดมาคำนวณได้ เก้าศูนย์ งวดนี้คำนวณได้หนึ่งกับสองนะครับออกศูนย์ หนึ่ง เก้าเข้าเลขหนึ่ง แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เก้ากับศูนย์มาออก เก้า ศูนย์สาม เข้าเลขเก้ากับเลขศูนย์ งวดล่าสุดคำนวณได้หกกับเจ็ด มาออกสอง เจ็ดสอง เข้าที่เลขเจ็ดนะครับสถิติก็ถือว่าเข้าดีเหมือนกันนะครับมาดูแนวทางในงวดวันพรุ่งนี้นะวันที่สิบหกมิถุนายนสูตรนี้ หลักร้อยบนเลขสองนะครับมาบวกหลักหน่วยบนเลขสอง แล้วมาบวกหลักหน่วยล่างเลขเก้า ก็จะได้สองบวกสองบวกเก้าและบวกห้าคงที่นะครับสองบวกสองได้สี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสาม บวกห้าได้สิบแปด ได้เลขแปด ได้เลขเก้านะครับสูตรนี้ได้เลขแปดกับได้เลขเก้าตัวเลขก็ใกล้เคียงกันกับเก้าศูนย์นะครับ จะได้แปดได้เก้า นะครับตัวเลขก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ มาดูสูตรสุดท้าย ในสูตรที่ห้านะครับผมเลือกมาทั้งหมดห้าสูตรนะครับ แล้วแต่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ มาดูสูตรสุดท้ายวิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกสี่คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับ งวดแรก หลักสิบบนเลขหนึ่ง หลักหน่วยบนเลขเจ็ด หลักหน่วยล่างเลขศูนย์ บวกสี่คงที่ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สองกับสาม ออกหก หกห้าสอง เข้าเลขสอง งวดถัดมาได้หกกับเจ็ด ออกแปด แปดเจ็ดสาม เข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาได้เจ็ดกับแปด ออกเก้า เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ งวดถัดมาได้ศูนย์กับหนึ่ง ออกเก้า เก้าศูนย์หก เข้าเลข เลขศูนย์ งวดถัดมาได้หนึ่งกับสอง ออกศูนย์ หนึ่งเก้า เข้าเลขหนึ่ง แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เก้ากับศูนย์นะครับ ออกเก้า เก้าศูนย์สาม เข้าเก้า เข้าศูนย์ แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้หกกับเจ็ด ออกสอง เจ็ดสอง เข้าเลขเจ็ด อ่า มาดูงวดที่จะถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ สูตรนี้ ใช้หลักสิบบนเลขเจ็ดนะครับ บวกหลักหน่วยบนเลขสอง บวกหลักหน่วยล่าง เลขเก้า แล้วบวกเลขสี่คงที่นะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสอง ได้เลขสอง ได้เลขสาม สูตรนี้ได้เลขสอง ได้เลขสาม อ่า ตัวเลข ครบหมดแล้วนะครับ ทั้งห้าสูตร ใครคิดว่าตัวไหน จะมาหลักร้อย ตัวไหนจะมาหลักสิบหลักหน่วย ผมคาดว่าน่าจะอยู่ใน ห้าสูตรที่ลงนี้ครับ แต่สูตรที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัว เพราะว่ามันใกล้กันนะ ห้าหกหกเจ็ด เห็นไหมครับ เก้าศูนย์ แปดเก้า เก้าศูนย์ นี่ก็ใกล้กันตัวเลข ตรงนี้ก็สองสาม สามสี่ คือตัวเลขมัน มันใกล้กันนะครับ ในงวดวัน ที่สิบหกนี้มันจะมาทางไหนเนาะ ร้อยนะครับ สิบหน่วย ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนจะมานะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เอาไปเทียบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยดู ตรงนี้คือเอามาลง ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โดยส่วนตัว ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเลขไหนจะมานะครับ ไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่ากองสลากเขาจะออกเลขอะไรนะครับ เพียงแต่คิดว่าในงวดวันพรุ่งนี้มันน่าจะมีสูตรตัวเลขประมาณนี้นะครับ จบจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปลงสามตัวบนชุดเดียวให้ดูนะครับ ว่ามีสูตรไหนบ้างนะครับ ก็รอติดตามรับชมในช่วงหน้านะครับ สูตรวิ่งบนง่ายๆก็มีท่านผู้ชมขอมาหลายท่านนะครับก็เลยเลือกมาให้ดูห้าสูตรนะครับ สูตรมันบวกไม่ยากนะครับก็รอดูในวันพรุ่งนี้นะครับว่าสูตรไหนจะเข้า ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ แนวทางสูตรคำนวณก็มีหลายสูตรนะครับ จบจากคลิปนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันในสูตรสามตัวบนชุดเดียวนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าอีกทีครับสวัสดีครับ